วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสาวน้อยญี่ปุ่นอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ยูเซนนะคะ เป็นกุหลาบสีชมพู เป็นชมพูแล้วก็ไปทางแดงนีออนนะคะ เป็นกุหลาบที่ถ่ายภาพยากมากจริงๆค่ะ คือประมาณว่าไม่รู้จะเอากล้องไปตั้งตรงมุมไหนของน้องแล้วที่จะได้ดอกที่สมบูรณ์ของเขานะคะ ดอกเขาไม่ว่าต้นจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ แต่ดอกเขาพอบานแล้วสวยมากๆเลยค่ะ เหมือนกับภาพวาดหรือเอาไปแต้มสีตามธรรมชาติของเขาเลยนะคะ จากการหาข้อมูลใน Google นะคะ กุหลาบยูเซนเนี้ยเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ไปจนถึงมีถึง เก้า สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่ายูเซนเนี่ยเป็นกุหลาบทรงถ้วยนะคะ แต่ถ้ามาอยู่เมืองไทยเนี่ยอาจจะเป็นจานบ้าง ถ้วยบ้าง ถ้วยเล็กถ้วยน้อยบ้าง ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะดอกเขาสวยน่าดูค่ะ เมื่อโดนแสงแดดก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ดูสังเกตดูจะถ่ายรูปยากมากๆเลยค่ะ คำว่ายูเซนคือเทคนิคการทำลายผ้าของสมัยโบราณนะคะ ก็ตั้งแต่สมัยของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นยุคสมัยกลางของยุคเอโตะนะคะ ซึ่งสมัยนั้นจะใช้วิธีทำลายผ้ากันค่ะ ดอกจะเป็นดอกเดี่ยวนะคะ เวลาตูมก่อนที่จะบานเนี่ย เราจะไม่รู้เลยนะคะว่าเวลาบานแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ สังเกตดอกที่เป็นตุมๆยังบานไม่เต็มที่นะคะ แล้วพอบานแล้วเขาก็จะเป็นอีกอย่างเลยค่ะ มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ตลอดกับกุหลาบยูเซนนะคะ เช่นดอกตูมอันนี้ค่ะที่ยังบานไม่เต็มที่ ถ้าไม่รู้ว่าเป็นยูเซนก็จะไม่รู้เลยนะคะว่าเวลาเขาบานแล้วเป็นแบบไหน ตอนนี้มาวางอีกทิศหนึ่งนะคะ เป็นทางทิศตะวันออกค่ะ ก็เป็นรอบที่สองไล่เลี่ยกันมานะคะ แต่ดอกก็จะมีความผิดเพี้ยนบ้าง คือดอกไม่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวค่อยรอรอบที่สามและรอบที่สี่นะคะ ดูซิว่าจะสมบูรณ์แค่ไหนค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่สามนะคะ ดอกเขาก็จะประมาณนี้เลย ตั้งแต่ตูมยันบานนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆค่ะ พออยู่ทางทิศตะวันออกแล้วแสงก็ยังชั่วหน่อยนะคะ ถ่ายก็มีความเป็นแดงนีออนให้เห็นหน่อยนึงค่ะ ดอกนี้คือตรงปกมากยูเซนของแท้เลยค่ะ แต่แค่ไม่เป็นถ้วยเท่านั้นเอง ดูสิคะ สีชมพูแดงนีออนน่าดูเลยตามจริงแล้วประเทศไทยเนี่ยนะคะ กุหลาบญี่ปุ่นบางสายพันธุ์เขาจะชอบมากเลยค่ะ ยิ่งเฉพาะประเทศไทยเนี่ยมีแดดเขายิ่งชอบเลยนะคะ ทีนี้ก็เข้าใจแล้วค่ะ น้องคงชอบทิศตะวันออกอ่ะ ต่อไปนี้ก็จะว่าจากทิศตะวันออกนะคะ แม่สาวญี่ปุ่น